สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับผม bob varakrit นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวแบบเร็วๆเพราะว่านี่แวบมาเพราะว่ามีถ่ายงานที่เพื่อนๆจะได้เห็นในช่วงปลายปีนี้ด้วย วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวรองเท้า สอง คู่ด้วยกันแต่ว่าอยู่ในซีรีส์เดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเพื่อนๆอาจจะเดาไว้ก่อนก็ได้นะครับระหว่างนี้ระหว่างที่รอนะครับก็แนะนำให้กดไลค์กด subscribe นะครับกดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์ไปให้กันด้วยนะครับแล้วก็ถ้าพร้อมแล้วเข้าไปดูกันได้เลยครับ มาแล้วรองเท้า Converse นะครับมันจะเป็นรุ่นที่วางขายก่อนหน้านี้ประมาณสองเดือนนะครับก็ชื่อรุ่นนะครับ Chuck High เจ็ดสิบ นะครับนี่นะครับเป็นรุ่นที่ตอนนั้นเพื่อนๆหลายๆคนอยากได้นะครับ เราก็นึกว่าเราสั่งสีขาวไปแต่ว่าเราสั่งสีดำไปนะครับน่าจะต้องขายนะครับเพราะว่าไม่ใส่สีดำเศร้าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่รู้สึกว่าไม่ได้เข้าเมืองไทยนะครับแล้วก็เป็นรุ่นที่หลายๆคนเนี่ยอยากได้เพราะว่าด้วยทรงของมันนะครับที่ทำเสริมตรงบริเวณหน้าเท้าเนี่ยออกมามันมีความแปลกกว่า Converse รุ่นอื่นๆนะครับแล้วก็ก็เลยซื้อมาคือที่ซื้อมาเนี่ยเพราะว่าแฟนอยากได้นะครับก็เลยซื้อมาเซอร์ไพรส์นะครับก็อันนี้เป็นไซส์เจ็ด ยู เอส นะครับเป็นเจ็ด ยู เอส ก็หลักๆคือเหมือน Converse เจ็ดสิบ ทั่วไปเลยนะครับเพียงแต่ว่าตรงบริเวณหน้าเท้าเนี่ยก็จะเป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับก็จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะครับคือจริงๆเท่มากมีทั้งสีดำแล้วก็สีขาว low แล้วก็ high คือรองเท้าเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยคือเหมือนมันมันมันคือทรงเจ็ดสิบแหละยางอะไรพวกเนี้ยเป็นเจ็ดสิบเพียงแต่ว่าเขาเพิ่มนะครับไอตัวยางเนี่ยขึ้นมาแล้วก็เอามาแปะแค่นั้นเลยนะครับรุ่นนี้ไม่ได้มีอะไรมากคือจะเห็นได้เลยว่าถ้าดูจากด้านบนเนี่ยจะเห็นได้ว่าคือทรงรองเท้าเนี่ยคิดว่าเหมือนเดิมนะครับไม่ใช่ทรงเหลี่ยมแต่ว่าเหมือนแค่ทำให้มันเหลี่ยมแล้วก็เอามาแปะอีกทีหนึ่งนะครับตัวเชือกนะครับมีแถมมาให้สองเส้นนะครับก็สีดำกับสีขาวแล้วก็ตัวหน้าผ้านะครับคือเจ็ดสิบมันก็จะมีหลายเวอร์ชันนะเนอะซึ่งอันเนี้ยมันก็จะเป็นผ้าลูกฟูกนะครับก็ให้ความเป็นวินเทจค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับรวมไปถึงป้ายตรงนี้เนี่ยก็เป็นป้ายที่แบบเหมือนเย็บแบบแค่ปลายนะครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็จะมีรูนะครับเอ่อเท่มากแล้วก็ใช้โลโก้เป็น All Star แต่ว่าเป็นแบบ Shooting Star นะครับแล้วก็ตัว eyelet นะครับตรงนี้ก็จะเป็นสีเงินนะก็ดูพรีเมียมขึ้นมาด้านหลังนี่ ก็จะมีเขียนเหมือนกันเท่นะเอาจริงก็ก็รู้สึกเท่คือจริงๆสีขาวก็สวยแต่เราคิดว่าเอ้ยเป็นในเวอร์ชั่นไม่กี่รุ่นที่เรามองว่าสีดำสวยกว่าสีขาวหลักๆก็ประมาณนี้คือไม่ได้มีขายนะครับเพื่อนๆถ้าอยากได้ก็ไปหากันเอาเองนะครับอันนี้คือแค่เอามาให้เพื่อนๆดูคร่าวๆนะครับแล้วเดี๋ยวบ๊อบบี้อาจจะลองไซส์ให้เพื่อนๆดูหน่อยดีกว่าว่าไซส์เนี่ยมันตรงไหมเผื่อใครสั่งแต่คิดว่าเอาจริงๆนะไม่ต้องลองเลยเพราะว่ามันเป็นทรงเดิมของ Converse เพราะฉะนั้นเพื่อนที่รู้จัก Converse อยู่แล้วนะครับก็ สั่งไซส์ปกติได้เลย นะครับวันนี้ก็อย่างที่บอกมาเร็วไปเร็วนะครับไม่มีน้ำไม่มีเนื้อนะครับครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย